ค่ะและณเวลาต่อจากนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับสินเจริญบราเธอร์ค่ะ
เออ สวัสดี ผม ผมเป็นสามพี่น้องผู้ชายครับผู้ชายล้วนนะฮะ ผมเป็นคนเล็ก คนโตเนี่ยเป็นคนแรก ที่ทำให้ ครอบครัวของผมมีอาชีพนักดนตรี เป็นคนโต ที่อยากเล่นกีตาร์เมื่อตอนอายุเจ็ดขวบ แล้วก็ขอให้คุณพ่อผมซื้อกีตาร์ให้เขาหัดเล่น จากวันนั้นเจ็ดขวบถึงวันนี้เขาคือหัวหน้าวงสินเจริญและยังเป็นพี่ชายคนโตของผมผมขออนุญาตนะฮะพี่น้องสระแก้วอาจารย์ทุกท่านท่านผู้มีเกียรติครับปรบมือให้พี่บอมสินเจริญครับคนโตของผมฮะ คนกลางนี่เกิดมาเหมาะมากเป็นคนเชื่อมประสานทุกๆอย่างในครอบครัวผมอย่างแท้จริงครับเขาเป็นพี่ชายผมที่เล่นดนตรีได้หลากหลายที่สุดครับและเขาก็อยู่กับผมมาตั้งแต่เริ่มแรกที่เราเล่นดนตรีจนถึงวันนี้แม้เขาจะเป็นคนเดียวในบ้านผมที่เรียนหนังสือจบฮะนี่คือพี่ชายคนกลางของสินเจริญปรบมือพี่เบิ้ลสินเจริญครับบอมเบิ้ลบอยผมเป็นคนเล็กครับย้อนกลับไปตอนผมอายุสิบขวบเป็นเด็กป ห้า ผมเป็นเด็กประถมห้า ที่ใส่ชุดนักเรียนประถมแล้วพอเลิกเรียนผมก็ต้องถอดชุดนักเรียนทิ้งไปแล้วก็ใส่ชุดที่พี่ชายเตรียมมาขึ้นรถกระโดดขึ้นเวทีทุกเวทีที่รถไปจอดผมเป็นเด็กสิบขวบที่ร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลงจนปีนี้ผมอายุสี่สิบหกครับเป็นสามสิบหกปีที่ผมกับพี่ชายเดินทางกันด้วยอาชีพนักดนตรีอย่างเดียวและผมมีเกียรติที่สุดที่วงดนตรีเล็กของผมได้รับเกียรติและได้รับเชิญจากพี่คิงพี่ชายที่ผมรักที่สุดและทำให้สระแก้วเป็นจังหวัดที่ผมมาเล่นดนตรีมากที่สุดในประเทศไทยตอนนี้แล้วโอ้ ก่อนหน้านี้ผมเชื่อครับชาวสระแก้วไม่รู้หรอกสินเจริญคืออะไร จนพี่คิงนำผมเข้ามาในจังหวัดนี้ ผมถึงได้มาเป็นลูกหลานของชาวสระแก้วครับผมนับถือเคารพพี่ชายท่านนี้ และเมื่อผมเคารพพี่ชายท่านนี้แล้ว บุคคลที่ผมควรเคารพต่อไปคือ คุณครูที่สอนพี่ชายผมมาครับ คุณครูที่สอนพี่ชายผมมาสอนให้พี่ชายของผมเป็นหนึ่งในเรื่องของการเป็นคหกรรมและทำกับข้าวรวมถึงเย็บปักถักร้อยด้วยนะครับพี่คิงฮะ วันนี้เป็นวันสำคัญที่สุดเลยและเป็นวันที่ทุกคนมาส่งความรักให้กับคุณครูกาญจวรรณหงทองขอเสียงให้ครูกาญจวรรณดังๆเลยโอ้ ผมขออนุญาตนะฮะ ในความรู้สึกผมผมมีครูหลายคนแม้ผมจะเป็นเด็กที่เรียนไม่จบ แต่ผมก็มีครูอยู่ในชีวิตผมหลายต่อหลายท่าน ผมมีความรู้สึกว่าคุณครูทุกๆท่าน เหมือนเพชรครับพี่ๆครับ คุณครูทุกท่านเหมือนเพชร เหมือนเพชรที่ท่านจะมาเจียระไนให้เราเป็นเพชรเม็ดต่อไปในสังคมนี้ผมขออนุญาตมอบเพลงเพลงนี้ฮะเป็นเพลงที่ผมไม่ได้ร้องมานานมากแล้วผมว่าเป็นสิบสิบปีขอมอบให้กับคุณครูกาญจวรรณหงษ์ทองและมอบให้คุณครูทุกท่านรวมถึงพี่น้องสระแก้วในวันนี้ท่านผู้มีเกียรติครับปรบมือดังที่สุดต้อนรับการเล่นคอนเสิร์ตของสินเจริญในสระแก้ววันนี้ฮะ ผมขอเสียงปรบมือคนสระแก้วดังๆอีกครั้งหนึ่ง ผมไม่แน่ใจจำเนื้อได้หรือเปล่าไม่ได้ร้องมาเป็นสิบปีขออนุญาตนะฮะ เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง หวาน ปานน้ำพึ่งเดือนห้า หยาดเพชร เกร็ดแก้วแววฟ้า ร่วงมา จากฟ้า หรือไร หยา ดมาแล้วอย่าช้ำโศก ปล่อย คนทั้งโลก ไม่น่าเชื่อว่าเกิดทันเพลงนี้เลยหยาดเพชร เกล็ดแก้วพองใส นั้นอยู่ไกล เกินผูกผมขอเชิญสระแก้วร้องร่วมกับผมแม่ อย่าเพชรหยาดจากฟ้า ร่วงลงมา ฟ้าคงไหว วัน ดวงดาวก็พลอยเศร้า โศกสัน มีอาจกัน น้ำตา
อะไร
เอื้อม
มือรักหยาดน้ำหนึ่ง
เผลอไม่รู้แต่ว่าพี่ชายผมคนนี้คือสีสันที่แท้จริงขอเสียงเฮดังๆเลยหยาดละอองพองใส แม้นอยู่ใน ความมืดมนพี่ๆครับขอเสียงปรบมือให้แซกโซโฟนสินเจริญน้องฮัทบนเวที สวัสดีนะครับพี่ๆเป็นเกียรติที่สุดฮะสระแก้ว <laughs> บ้านหลังที่สองของสินเจริญ <laughs> โทรศัพท์ถึงขั้นแฮงก์เลยนะฮะ สระแก้วจ๋าร้องพร้อมผม แม่ ร่วงลงมา
ไม่ลองไม่ได้ครับ
อ๋ออ๋อไม่เป็นไรพี่เสกพี่เสกจะมาร้องหยาดเพชรได้ยังไงเราเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอโลโซก่อนคอยเฝ้า โศกสัน มีอาจกัน น้ำตา อะไร พร้อมผม เอื้อมมือคว้าหยาดเพชรแก้ว เผลอรักแล้วจึงฝันใฝ่ หยาดเพชรหยาดละอองพองใส รอหน่อยนะฮะเพราะว่ามีรหัสทั้งหมดยี่สิบตัวแม้นอยู่ใน ความมืดมน ขอเสียงสระแก้วดังๆหน่อย โอ้ โอ้ยขออนุญาต ขออนุญาต